เก็บชีวิตไว้อยู่กับเรา สิ้นใจอยู่ได้ไม่นาน นึกถึงเมื่อก่อนเรื่องราวเก่าๆ คนไม่จริงใจก็ไม่รักกัน เพิ่งดีก็ไม่เท่าไหร่ มาก็มา ไปไม่กลับก็ไม่ลากันไปก็ไม่สวย เรื่องราวดีๆ ทุกคนต้องคิดอยู่ในใจ สุดท้ายต้องอยู่แบบนี้ไปตลอดกาล ก็สวัสดีครับ พบกับช่อง kiti Channel Club ในวันนี้ <coughs> วันนี้ก็มาพบกับวันอังคารที่ 16 สิงหาคม 2565 วันนี้ตรงกับวันหวยออก ก็วันนี้ตรงกับวันหวยออกเนาะ เป็นประจำทุกวัน ในช่วงเวลาแบบนี้ วันนี้ก็กลับมาเจอกันเหมือนทุกวัน ก็ดูบรรยากาศบนถนนที่ฝนตกไปเมื่อกี้นี้ ก็วันนี้ถ้าใครเข้ามาแล้วเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดลูกกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตในต่อๆ ไป วันนี้มาถ่ายบรรยากาศ วันที่ 16 2565 วันนี้มาถ่ายบรรยากาศ วันที่ 16 2565 เนาะ ก็บรรยากาศก็ฝนตกไปตอนช่วงเย็น เวลา 17 นาฬิกาเนาะ ก็วันนี้ฝนตกก็เกือบจะทุกวันอยู่แล้ว เราวันนี้ก็มาเก็บเรื่องราวดีๆ เนาะ ที่ถ่ายกันทุกวันเนาะ ก็น้ำมันก็เหลือประมาณ ราคาก็เหลือ 45 บาทแล้ว เมื่อก่อนก็ราคายังอยู่ที่ 47 บาทเนาะ ก็ถูกลงเยอะเลยเนาะ ก็ผู้ติดตามใหม่เนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดลูกกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตในต่อๆ ไป และก็ขอคนละหนึ่งไลค์ก็พอ และก็ใครที่ติดตามช่องของเราเนาะ พิมพ์คำว่าช่อง kiti Channel Club เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กให้หมดเนาะ ก็เข้าไปติดตามช่องของเราได้เลย สามารถดู <coughs> คลิปใหม่ได้ คลิปเก่าได้เนาะ เราถ่ายบรรยากาศเนาะ ในตอนยามค่ำคืน วันนี้น่าจะมีฝนตกบ้างเนาะ <coughs> พยายามเดินอย่าให้กล้องมันสั่นเนาะ ก็วันไหนที่ฝนตก วันไหนที่แดดมันเปรี้ยงเนาะ ก็ไม่ว่ากัน วันไหนที่เราเก็บเรื่องราวดีๆ เนาะ มาฝากกัน วันไหนที่เราใส่ใจ ที่เรามีอยู่ หรือว่าอะไรที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเนาะ อะไรที่เรามีเหตุผลก็มีเหตุผลกันได้เนาะ ถ่ายบรรยากาศยามฝนตก วันนี้ก็ปิดร้านแล้วนะ ในช่วงบรรยากาศแบบนี้นะ ในวันอังคารกับเรื่องราวเบาๆ ในวันนี้นะ ก่อนที่เราจะจบคลิปกันไปนะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ